เราจะต้องหลีกเลี่ยงจากการเล่นเกม ชิงโชค ชิงรางวัล ส่วนหนึ่งจากความสวยงามของการเป็นมุสลิมของบุคคลหนึ่งก็คือการที่เขาละเว้นจากสิ่งไร้สาระ อัสสลามุอะลัยกุมครับเด็กๆทุกคน พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับกิจกรรมตัรบียะห์ในวันนี้ กิจกรรมตัรบียะห์ในวันนี้อยู่ในหัวข้อตอนรู้ทันภัยสื่อนะครับ เด็กๆทุกคนครับ ไม่ว่าเราจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ศาสนานั้นได้สอนให้เรานะครับ เริ่มด้วยกับการกล่าวบิสมิลลาห์นะครับ คือการกล่าวด้วยพระนามของอัลลอฮ์นะครับ เราจะต้องลดสายตาของเราต่ำจากสิ่งที่ต้องห้าม เช่น เห็นคลิป รูปภาพ นะครับ อินเทอร์เน็ตก็คือความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ด้วยเช่นกันนะครับนะ ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ประทานให้กับมนุษย์ เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็คือดาบสองคมทั้งดีและไม่ดีนะครับ เช่นผู้ที่เรียกร้องไปสู่หนทางที่หลงผิด เช่นกลุ่มชีอะห์หรือผู้ที่ต้องการบิดเบือนศาสนาอิสลาม จำพวกคลิป เสียงดนตรี และภาพลามกอนาจารต่างๆ การพูดสนทนาที่ไร้สาระมากมาย ฉะนั้น พวกเราทุกคนจะต้องพยายามใช้อินเทอร์เน็ตอย่างระมัดระวังและอยู่ในขอบเขตของศาสนานะครับ เราจะต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ขณะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ในขณะเราใช้อินเทอร์เน็ตในห้องคนเดียวมักจะมีความอ่อนไหวได้ง่าย สามารถเข้าไปเปิดดูคลิปต่างๆที่ไม่เหมาะสม โดยไม่มีใครเห็น ฉะนั้นมุสลิมที่เข้มแข็งจะต้องระมัดระวังจากจิตใจที่อ่อนแอ พยายามรำลึกถึงอัลลอฮ์ พยายามรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอว่าแท้จริง พระองค์ทรงมองเห็นการกระทำของเราตลอดเวลา ดังที่อัลลอฮ์กล่าวถึงลักษณะของคนกลับกลอกว่ามีความว่า พวกเขาจะปกปิดให้พ้นจากมนุษย์ได้ แต่พวกเขาจะปกปิดให้พ้นจากอัลลอฮ์นั้นไม่ได้ โดยที่พระองค์ร่วมอยู่ด้วยกับพวกเขาขณะที่พวกเขาวางแผนกันเวลากลางคืน ซึ่งคำพูดที่พระองค์ไม่ทรงพอพระทัย และอัลลอฮ์นั้นทรงล้อมไว้เสมอ ซึ่งสิ่งที่พวกเขากระทำกัน เราจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ทั้งในที่ลับและเปิดเผย หะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มีความว่าจงห่างไกลจากสิ่งสกปรกโสมม สิ่งที่ผิดหลักการศาสนาทั้งหลายที่อัลลอฮ์ได้ห้ามไว้ และเมื่อผู้ใดได้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสิ่งที่ห้ามดังกล่าวก็จงปกปิดมันไว้ เพราะอัลลอฮ์ให้ปกปิดเรื่องนั้นไม่ให้ผู้อื่นรู้ยกเว้นตัวเขาเอง จากอบูซัด ยุนดุบ บินยูนาดะห์ และอบูอับดุลเราะห์มาน มุอาซ บินญะบัล รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มีความว่าจงยำเกรงอัลลอฮ์ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใด และจงตามหลังความชั่วด้วยการทำดี มันย่อมลบล้างได้ และจงคบเพื่อนมนุษย์ด้วยกิริยามารยาทที่ดีงาม เราจะต้องตรวจสอบข่าวและข้อมูล มารยาทที่สำคัญของการใช้อินเทอร์เน็ต เราจะต้องตรวจสอบข่าวและข้อมูลที่มาและแหล่งข้อมูลว่ามีความเชื่อถือและจริงเท็จแค่ไหน เพื่อป้องกันจากการใส่ร้ายและการกล่าวหาผู้อื่นโดยมิชอบ เราเห็นบ่อยครั้งจากข่าวโคมลอย ข่าวเท็จที่มันแพร่กระจายในเว็บไซต์อินเทอร์เน็ต ฉะนั้นหากผู้ใดนำข่าวที่ไม่มีข้อมูลความเป็นจริง และนำไปบอกต่อๆ เข้าข่ายการโกหกหลอกลวงผู้อื่น ฉะนั้นผู้ที่เป็นมุสลิม ผู้ศรัทธาจะต้องตรวจสอบแหล่งข้อมูลให้ดีเสียก่อนที่จะนำไปเผยแพร่ จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตตามความจำเป็นและเหมาะสม ความสำคัญและคุณค่าของเวลา มนุษย์ทุกคนจะต้องถูกสอบสวนเกี่ยวกับการใช้เวลาของเขาในวันกิยามะห์ ท่านมุอาซบินญับบาล รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามีความว่า ในวันกิยามะห์สองเท้าของบ่าว แต่ละคนจะไม่เคลื่อนจนกว่าเขาจะถูกสอบสวนเกี่ยวกับสี่ประการ หนึ่ง เกี่ยวกับอายุของเขาว่าเขาใช้หมดไปในทางใด สอง เกี่ยวกับร่างกายของเขาว่าเขาใช้งานทางใด สาม เกี่ยวกับทรัพย์สินของเขาว่าเขาได้มาอย่างไรและใช้จ่ายไปในทางใด สี่ เกี่ยวกับความรู้ของเขาว่าเขานำไปปฏิบัติอย่างไร เราจะต้องหลีกเลี่ยง เราจะต้องหลีกห่างจากการเล่นเกม ชิงโชค ชิงรางวัล การโหวตทายผล การเล่นการพนันต่างๆนานๆ และสิ่งไร้สาระมากมาย มุสลิมทุกคนควรจะต้องระมัดระวัง การมีส่วนร่วมในการใช้อินเทอร์เน็ต เช่นการเล่นเกม การโหวตทายผลกีฬา จะต้องละทิ้งสิ่งที่ไร้สาระในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ท่านอบูฮุไรเราะห์กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามีความว่าส่วนหนึ่งจากความสวยงามของการเป็นมุสลิมของบุคคลหนึ่งก็คือการที่เขาละเว้นจากสิ่งไร้สาระ เราจะต้องใช้สื่ออินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเราเองและสังคม มุสลิมจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองและสังคม เช่น ใช้เพื่อการศึกษาหาความรู้ ค้นคว้างานวิจัย อ่านบทความศาสนา ฟัตวาต่างๆ แม้กระทั่งการใช้ทำธุรกิจ ซึ่งถูกต้องตามหลักการของศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การทำงานเผยแพร่ศาสนาอิสลามบนโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นสื่อที่มีความสำคัญและบทบาทอย่างมากในโลกปัจจุบันนี้ สุดท้ายนี้คุณครูขอมอบหมายงานให้พวกเราทุกคนได้ปฏิบัติในเรื่องของการลดละเลิกการดูสื่อที่ไร้สาระและสื่อที่มีเสียงดนตรีและสื่อที่เป็นภาพลามกอนาจารและสื่อที่ต้องห้ามสำหรับผู้ศรัทธาทุกคนนะครับ ไม่ชมรายการโทรทัศน์ที่มีเสียงดนตรี หรือสื่อต่างๆที่มีเสียงดนตรี ไม่ว่าจะทางอินเทอร์เน็ต หรือทางโทรทัศน์ หรือทางใดทางหนึ่งก็ตาม และรูปภาพลามก และรู้จักใช้เวลาอย่างคุ้มค่ากันนะครับ หวังว่าพวกเราทุกคนได้รับการอามานปฏิบัติตามที่คุณครูได้มอบหมายไว้นะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์